สวัสดีนะคะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกันในวิชาศีลปะนะคะ คุณครูชื่อครูณัฐวรรณปราคำค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของสีนะคะ สีหรือวงจรสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งคุณครูเชื่อว่านักเรียนคงจะรู้จักในเรื่องของสีหรือแม่สีมา บ้างอยู่แล้วนะคะ วันนี้ถือเป็นการทบทวนนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราจะมาทบทวนในเนื้อหาของวงจรสีธรรมชาติกันนะคะ เราจะได้มีความรู้พื้นฐาน แล้วก็เห็นตัวอย่างของงานศีลปะที่เราใช้สีหรือแม่สีนะคะ ในการสร้างงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แล้วคุณครูก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังในแต่ละภาพแต่ละอย่างนะคะ ให้นักเรียนได้ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูตามนะคะ คุณครูจะอธิบายให้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ สำหรับ งานที่คุณครูให้ดูนะคะ จะเป็นไฟล์ของ PowerPoint นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปทีละหน้าจอด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ครูตั้งชื่อว่าศีลปะสร้างสรรค์นะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ปฏิบัติ งานนะคะ ในเรื่องของ ศิลปศิลปะนะคะ เอาวงจรสีธรรมชาตินั้นนะคะ นักเรียน เรา จะมี สีอยู่แค่สามสี ซึ่งเราเรียกว่าแม่สีนั่นเองนะคะ ส่วนวงจรนะคะก็คือสีที่เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะนักเรียน สีที่เกิดขึ้นมาใหม่เกิดจากอะไร เกิดจากการผสมกันระหว่างคู่ของสี นะคะ ของแม่สีนะคะ นักเรียนคงจะรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าแม่สีนะมีสีอะไรบ้าง นะคะ ซึ่งแม่สีทั้งสามสีเนี้ยนะคะ สามารถผสมกันแล้วมันจะได้สีใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลย ทั้งหมด สิบสอง สีเลยนะคะแม่สีสามสีเราเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่งนะคะ ได้แก่สีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ เห็นไหมคะว่าแม่สีขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือสีสามสี ได้แก่สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่ง นะคะ แล้วก็สีขั้นที่หนึ่งเนี้ยเราสามารถนำไปผสมกันเพื่อให้เกิดเป็นสีขั้นที่สองนะคะอ่ารอดูต่อไปนะคะว่าสีขั้นที่สองเนี่ยมันเกิดจากสีอะไรผสมกับสีอะไร นะคะ แล้วเกิดเป็นสีใหม่คือสีอะไรนะคะ สีขั้นที่สองนะคะ เกิด จากแม่สีผสมกันนะคะ ได้แก่ สีแดง นะคะ สีแดง ผสมกับสีน้ำเงินนะคะ เราจะได้สีขั้นที่สองก็คือสีม่วง นะคะ สีแดงผสมกับสีเหลือง นะคะ จะได้แม่สีขั้นที่สองก็คือสี ส้มนั่นเองนะคะ สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองนะคะ เมื่อผสมกันแล้วก็จะได้สีเขียวนั่นเองนะคะอ่านี่คือสีขั้นที่สองนะคะ เห็นไหมคะว่า เกิดขึ้นมาใหม่เลยสามสีได้แก่สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเขียวนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปมาดูสีขั้นที่สามนะคะ สีขั้นที่สามนะคะ เกิดจากอะไร นะคะ สีขั้นที่สามก็คือสีขั้นที่หนึ่ง ผสมกับสีขั้นที่สองนะคะ เราจะได้สีขั้นที่สามนะคะ มีจำนวนทั้งหมดหกสี นะคะ นักเรียนดูภาพตามตัวอย่างเลยเห็นไหมคะ ส้มกับแดงจะได้อะไร ส้มหรือแสดก็ได้นะคะ ส้มแดงก็จะได้แสดแดงนะคะ เขียวน้ำเงิน นะคะ จะได้อะไรคะ ก็จะได้น้ำเงินเขียวก็คือสีมันก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะ สีเขียวผสมสีเหลืองจะได้สีอะไรอะคะ จะได้สีเขียวเหลืองนะคะ หรือเราเรียกว่าเขียวอ่อนนั่นเองนะคะ เมื่อแม่สีผสมกัน มันก็จะมีความเข้มข้นลดหลั่นกันต่อไปนะคะอ่ามาดูบ้าง มาดูอันอื่นบ้างนะคะ มันก็จะมีสีขั้นที่สามเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นโทนสีม่วงผสมน้ำเงินเห็นไหมคะ มันก็จะได้สีม่วงเข้มๆนะคะ ม่วงผสมแดง ก็จะได้ม่วง ที่มันออกไปทางแดงนะคะ ก็จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ สีส้มผสมสีเหลือง ก็จะออกไปทางเหลืองส้มหรือเหลืองแสดนะคะ อันนี้ก็คือสีขั้นที่สามนะคะ เห็นไหมคะว่าสีแค่สามสีเนี่ยที่เกิดจากแม่สีเนี่ย มันสามารถเอามาผสมกันแล้วได้เป็นเฉดสีต่างๆนะคะ ได้มากถึงสิบสองสี นะคะ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าวงจรสีธรรมชาตินั่นเองนะคะ ดูต่อไปเลยนะคะ คุณครูดูตัวอย่างให้ดูตัวอย่างนะคะว่าสีตรงข้ามนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของสีตรงข้ามละ เราเราเรียนในเรื่องของวงจรสีไปละนะคะ ทีนี้ สีตรงข้ามเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ สีตรงข้ามก็หมายถึงสีทั้งสองสีที่มันอยู่ตรงข้ามกันในวงจรสี ให้ความรู้สึกขัดแย้งกันอย่างรุนแรง นะคะ นักเรียนเรียนแล้วนักเรียนเอามาใช้ในการสร้างผลงานทางศิลปะว่าสีที่มันตัดกันหรือสีที่มันตรงข้ามกันเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างได้เลยนะคะ สีตรงข้ามเราจะ ได้สีแดงกับสีเขียวนะคะเนี่ยเราถือว่าเป็นสีตรงข้ามกันเลย นะคะความรู้สึก นะคะมันก็จะขัดแย้งกัน นะคะมันก็จะตัดกันนะคะ แล้วก็มีสีอะไรอีก สีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะคะเนี่ยคู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่เป็นสีตรงข้ามนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มีคู่สีตรงข้ามอะไรอีกมีสีส้มสีน้ำเงินเห็นไหมคะ เนี่ยให้ความรู้สึกเป็นยังไง ให้ความรู้สึกตัดกันเลยนะคะตัดกันอย่างรุนแรงนะคะสีเขียวเหลืองหรือม่วงแดงนะคะเนี่ยโทนสีเหล่านี้ก็จะเป็นสีตัดกันนะคะให้ความรู้สึกตัดกันอย่างรุนแรง นะคะ สีเหล่านี้นะคะสามารถสร้างจุดเด่น หรือทำให้งานศิลปะเนี่ยมีความน่าสนใจนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของตัวอย่างค่ะตัวอย่างที่เกิดจาก เกิดจากการสร้างด้วยสีตรงข้ามค่ะนักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างภาพงานศิลปะแบบสีตรงข้ามหน้าตาจะเป็นอย่างไรเอ่ย นี่เลยนะคะอันนี้เป็นการวาดภาพแบบง่ายๆแต่เราใช้สีตรงข้ามนี่แหละค่ะเอามา เพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่างแล้วก็ให้ดูว่าถ้าเราใช้สีตรงข้ามเนี่ยนะคะภาพงานของเราเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นอย่างไรเห็นไหมคะ สีตรงข้ามก็จะมีสีม่วงสีเหลืองเห็นไหมคะ ภาพมันจะตัดกันชัดเจนเลยนะคะสีแดงสีเขียวค่ะนักเรียน แดงสีเขียวนะคะก็ทำให้ภาพมันตัดกันโชะเลยนะคะ สีส้มจะตรงข้ามกับสีน้ำเงินหรือหรือส้มอ่อน ตรงข้ามกับสีฟ้าอ่อนๆก็ได้นะคะเฉดสีเหล่านี้ก็คือสีตรงข้ามกันนั่นเองนะคะ นี่ตัวอย่างงานศิลปะแบบสีตรงข้ามนะคะ เรียนดูแล้วเรียนทำความเข้าใจเลยนะคะ เห็นไหมคะอ่าอันนี้เขาเป็นงานออกแบบนักเรียน งานออกแบบเหล่านี้ นะคะ ก็คือเราจะใช้หลักของสีตรงข้ามทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะว่าสีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นสีที่ตัดกัน พอเราเอามาจัดวางหรือเอามาสร้างเป็นงานศิลปะเนี่ยภาพนั้นมันจะทำให้ดู โดดเด่น นะคะ อ่ามาดูนะคะอันนี้เราสร้างงานขึ้นมาเองนะคะ อ่าเราใช้หลักสีคู่สีตรงข้าม เอามาระบายนะคะภาพนี้ก็คือผลส้มนะคะ ผลส้ม วาดด้วยสีน้ำ นะคะ สีที่เป็นหลักของส้มเลยก็คือสีส้มสีเหลืองเห็นไหมคะสีสีหลักเลยคือส้มนะคะแล้วก็ใส่ใส่แสงเข้าไป แสงก็จะเป็นสีขาวสี เหลืองเหลืองนะคะเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันสว่างแสดงว่าแสงเข้าด้านนี้นะคะแล้วก็ส่วนคู่สีตรงข้ามนะคะตรงนี้มันจะเป็นเงา เพราะว่ามันไม่ถูกแสง มันก็จะมืดนิดนึงเอามาทำเงาข้างล่างเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเราจะใช้สี สีม่วงกับสีฟ้าเพราะอะไรทำไมถึงใช้สีม่วงกับสีฟ้าเพราะว่าให้มันตัดกันให้มันตรงข้ามกันเพราะว่าคู่เนี้ยคู่สองสีเนี้ยมันตรงข้ามกับสีนี้นะคะเราก็เลยใช้หลักการเนี่ยเอามา เพื่อที่จะตัดกันให้มันดูภาพนั้นดูโดดเด่นนะคะ อ่าสำหรับนะคะวันนี้นะคะเราก็ เรียนเรื่องของ วงจรสี เรียนเรื่องของ สีตรงข้ามนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะพอจะเข้าใจเนาะนะคะสำหรับสุดท้ายนะคะ สุดท้ายของชั่วโมงนี้นะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ นะคะในเรื่องของวงจรสีธรรมชาติหรือว่าสีตรงข้ามสักหนึ่งภาพเอาง่ายๆนะคะนักเรียนลองไปทำดูนะคะนักเรียนทำยังไงนะคะนักเรียนเลือกคู่สีตรงข้ามมาเลยหนึ่งคู่หรือว่าจะเอาทั้งสามคู่ก็ได้นะคะนักเรียนลองกลับไปย้อนทบทวนดูของครูก็ได้นะคะที่สอนไปนะคะอุปกรณ์นะคะเอาที่นักเรียนมีอยู่เลยนักเรียนมีสมุดวาดภาพไหมเตรียมสมุดวาดภาพนะคะ อย่าใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะเพราะว่ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยจะเป็นกระดาษที่บางนะคะไม่เหมาะกับการที่จะมาวาดภาพนะคะ นักเรียนควรจะมีกระดาษวาดภาพตั้งแต่แปดสิบปอนด์ขึ้นไปนะคะเอาเอาขนาด เอ สี่ ก็ได้นะคะสำหรับสีที่นักเรียนจะใช้นะคะนักเรียนมีสีน้ำไหมถ้าไม่มีสีน้ำนักเรียนใช้สีโปสเตอร์ได้นะคะ ทำไมถึงให้ใช้สองสีนี้นะคะเพราะว่าเวลาผสมสีกันเนี่ยมันผสมได้เราจะได้รู้ว่าสีอะไรผสมกับสีอะไรเป็นการฝึกไปด้วยนะคะพู่กันนะคะพู่กัน จานสี ที่สำคัญเลยคือต้องมีน้ำค่ะ เวลาผสมสีต้องใช้น้ำนะคะ กระดาษเช็ดกระดาษทิชชู่ก็ได้หรือผ้าอะไรก็ได้นะคะผ้าขี้ริ้วหรือผ้าอะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้วเอามาไว้ซับพู่กันหรือว่าเอาไว้เช็ดพู่กันนะคะ สำหรับ ชั่วโมงนี้นะคะเราก็คงจะเรียนกันแค่นี้นะคะ นักเรียนลองไปฝึกตามใบงานที่ครูให้ไปเลยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีนะคะ อืม อืม